การออกกำลังกายในผู้ป่วยเบาหวานนะครับ เรามาพูดถึงประโยชน์ของการออกกำลังกายในผู้ป่วยเบาหวานกันนะครับ ประโยชน์ของการออกกำลังกายหลักๆเลยก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ ข้อนะครับ หนึ่ง ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด สอง ลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน กลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และช่วยส่งเสริมสุขภาพผู้ที่เป็นเบาหวาน สาม สร้างกล้ามเนื้อและช่วยให้ข้อต่อเส้นเอ็นมีความยืดหยุ่นและแข็งแรง สี่ เผาผลาญไขมันและควบคุมน้ำหนัก ในเรื่องของประโยชน์ของการออกกำลังกายนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของอ่าโรคเกี่ยวกับหัวใจ แล้วก็เรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจที่ทำให้เกิดโรคเส้นเลือดสมองตีบหรือแตกได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการช่วยลดความเสี่ยงของกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง แล้วก็จะมีผลในเรื่องของช่วยส่งเสริมสุขภาพสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้เป็นเบาหวานด้วยนะครับ แล้วก็จะช่วยเรื่องของเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับ ให้ข้อต่อแล้วก็เส้นเอ็นมีความยืดหยุ่นและแข็งแรงไปด้วยนะครับ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญสลายไขมันให้ลดลง แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติด้วย ระยะของการออกกำลังกายนะครับนี่จะเห็นว่าในระหว่างเวลาต่างๆ ว่าร่างกายจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ช่วงนาทีแรกนะครับ กล้ามเนื้อก็จะเริ่มผลิตสารนะครับ ให้พลังงานแก่เซลล์เนาะ หลังจากนั้น ห้า นาทีนะครับ ร่างกายก็จะดึงกลูโคสอ่าเป็นน้ำตาลนะครับ จากเม็ดเลือดมาใช้ พอ สิบ นาทีขึ้นไปเหงื่อก็จะเริ่มออก เราจะรู้สึกมีความสดชื่น ร่างกายก็จะหลั่งสารเอนโดรฟินนะครับให้มีความรู้สึกแบบมีความสุขในการออกกำลังกายนะครับ พอถึง สิบห้า นาทีขึ้นไประยะนี้นะครับ ร่างกายเราก็จะนำน้ำตาลและแป้งนะครับ มาเกิดการเผาผลาญนำมาใช้มากขึ้นนะครับ และเมื่อถึง สามสิบ นาทีไปแล้วนะครับ จะเข้าสู่ระยะการเผาผลาญในไขมันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีประโยชน์สูงสุดนะครับสำหรับการออกกำลังกายครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการสลายไขมันส่วนเกินต่างๆนะครับ